เรื่องที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องแต่ง ก็ที่จริงแล้วมันก็แล้วแต่ใครจะเชื่ออะไรเงี้ย ก็จะเชื่อว่าเป็นเรื่องแต่งก็ได้จะเป็นเรื่อง จะคิดว่าเป็นเรื่องจริงก็ได้ เรื่องเลยก็คือ มันจะมีพวกพี่ไปเข้าค่าย ไปเข้าค่ายตอนม.4 นี่แหละช่วงใกล้จะฤดูหนาวอะไรเงี้ยประมาณตอนนั้นเนี่ยใกล้จะปิดเทอมหนึ่งตอนม.4 อะไรเงี้ยแล้วมันกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวด้วยก็อีกประมาณ4วัน อะไรเงี้ยก็ปิดเทอมเพราะว่าวันนั้นเนี่ยพี่ไปดูหนังกัน
อืม
วันนั้นเป็นวันหยุดราชการก็เลย พากันไปดูหนังเรื่องนึงที่แบบมันเข้าโรงมานานแล้วแต่ว่า พวกพี่ยังไม่ได้มีโอกาสไปดูกันสักทีอะไรเงี้ย ก็เลยพากันไปดูมันเป็นแบบมันเป็นไม่ใช่หนังมันเป็นการ์ตูนอะไปดูการ์ตูนในโรงมันดูการ์ตูนอะไรสักอย่างนี่แหละแต่พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยพอพวกพี่อะเดินออกมามันกำลังจะกลับบ้านก็คือเดินออกมาจากโรงหนังกันนั่นแหละเดินออกมาจากโรงหนังกันแล้ว
อืม
ไม่รู้อะไรดลใจให้พวกพี่แบบ ไม่ใช่พวกพี่เด็กสิคือพี่คนเดียว เห็นลุงคนนึง ที่แบบเหมือนแกจะนั่งอยู่ข้างทางแต่แบบไม่ใช่คนจรจัดไม่ใช่คนเร่ร่อนอะไรนะแต่ว่าทรงแกดูเหมือน
ใช่ทรงโป๊ยก่ายป่ะพี่
<laughs> แบบทรงนั้นแหละแบบเหมือนหมอดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดินแวะไปดูอะไรเงี้ยปัน เดินแวะไปดูพี่ก็เลยแบบ
อืม
พอดีว่าแบบเขามีลูกค้าเขาอยู่อะไรเงี้ยคนนึงสักคนสองคนก็เลยแบบอ๋อ คือลุงคนนี้แกกำลังทำนายดวงอะไรเงี้ยที่จริงแล้วอ่ะพี่ปลีกตัวเดินออกมาจากห่างจากเพื่อนๆนะ แล้วพี่เดินพี่แบบพี่สนใจมากแบบในเรื่องที่แบบทำนายดวงชะตาอะไรเงี้ยถึงแม้พี่จะ ไม่ค่อยได้แบบเชื่อ แต่รู้สึกว่าพี่สนใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันเหมือนมันค่อนข้างมีผลกับชีวิต อะไรเงี้ยและพวกนั้นก็เดินสมทบเข้ามาอะไรเงี้ย พี่ก็เลยแบบ เงิน ก็อยากลองทำนายดูอะไรเงี้ยการทำนายมันเหมือนเป็นเรื่องสนุกสำหรับพี่นะแล้วทีเนี้ย ทุกคนที่อยู่ในวงนั้นมีพี่มีไอปอนมีไอปิ้งมีไอเลียวไอรัก ที่ไปดูการ์ตูนกันเนี่ย
เออ ก็คือทั้งคู่พี่อะแหละ
ไปดูทั้งหมดคือพี่จ่ายเงินคือมันออกค่า หนังค่าดูหนังให้พี่แล้วพี่ก็เลยโอเคละเงินเหลือในกระเป๋าพอดี
เงินอยู่ในกระ
ล้วงกระเป๋าเสื้ออะไรเงี้ยล้วงกระเป๋าเสื้อแขนยาวแล้วมันมีแบงค์ร้อย ก็เลยแบบ โอเคดูดวง คนละ20อะไรเงี้ยโอ้คือมันถูกมากเลยนะถ้าดูดวงเพราะว่าตอนงานกาชาดพี่จำได้เลยตอนงานกาชาดตอนพี่อยู่ม.4 หรือม.5 เนี่ยแหละ300นะปันนะ อันนี้คือแค่20 บาทคืออันนี้แค่ดูดวงแค่20บาทนี่คือแบบ
โอ้ พี่
เฮ้ยพวกมึงดูไหมอะไรเงี้ยแบบจะดูดวงไหมแค่20บาทเองเฮ้ย พี่ก็แบบ
อาจจะเป็นวันเกิดเขาก็ได้ไง
อยากให้ อยากให้คนอื่นพูด
โมช
อยากให้คนอื่นพูดถึงพี่บ้างว่าแบบ จะพูดถึงหน้าตาเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบพูดถึงนิสัยเราหรือเปล่าคือพี่ก็รอฟังแล้วแบบรู้ฟังว่ามันจะตรงกับเราอะไรมากหรือเปล่าคือแกก็ทำนายดี ทำนายค่อนข้าง ตรงเลยก็ว่าได้แต่แกคิดเงินน้อยอ่ะโดยทั่วไปนะโดยทั่วไปก็คือถ้าหมอดู ดูดวงแล้ว รับเงินน้อยๆเนี่ยคือเริ่มไม่น่าเชื่อถือแล้ว <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือความเป็นจริงนะอันนี้ ก็เลยแบบ หมอดูถูกๆอะไรเงี้ยโอเคเราไป ดูดวงกันเล่นๆอะไรเงี้ยบทตัง100ฟรีๆ <laughs> ก็แบบมันก็บันเทิงมันก็บันเทิงไปอีกแบบแหละแล้วทีเนี้ยทุกคนก็ปกติ กันทุกอย่าง ยกเว้นไอ้ปิ้งคนเดียวหมอดูทักว่าไอ้ปิ้งมันดวงตก อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า หมอเนี่ยเป็นไปได้ภายใน7วันเนี่ยอย่าออกจากบ้าน ก็หมายความว่าก็คือ อีกสมมุติว่าวันนั้นที่พี่คือวันที่พี่ไปดูหนังเป็นวันอังคารเพราะมันเป็นวันหยุดราชการอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นวันอังคารวันพฤหัสไปเข้าค่ายแล้ววันนั้นเป็นวันอังคารก็คืออีก2วัน ก็ไปเข้าค่ายเป็น2วัน1คืนเพราะว่าเราจะได้นอนค้างคืนด้วย พอวันต่อมาเนี่ย ไอ้ปิ้งมันก็ปกติกับแฟนทุกอย่างนะคือแบบ พี่คิดว่าโอเคแล้วพี่คิดในใจนะโอเคแล้วกูเสียเงินฟรีแน่ๆ <laughs> กูเสียตังค์ฟรีแน่ๆแล้ววันนั้นไอ้ปิ้งมันออกไปเที่ยวกับแฟนมาด้วยไงแล้วก็ไม่ได้เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ย หลังจากที่ตอนบ่ายวันอังคารพวกเราไปดูหนังกันและไปดูหมอดูแล้วหมอดู20 บาทคนละ20 บาทแกก็ทายว่าปิ้งมันจะดวงตกมันจะแบบ ไม่ดีลางไม่ดีเกี่ยวกับความรัก อะไรประมาณนี้ทุกอย่างปกติมากไม่แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพวกพี่ก็แบบใช้ชีวิตกันตามปกติแบบแทบจะลืมเลยด้วยซ้ำว่าลุงแกก็ แบบว่าเมื่อวานไปดูดวงกันอะไรเงี้ย แล้ว พอ วันพฤหัส พวกเรา ตื่นกันตั้งแต่เช้า แล้วก็เตรียมตัวไปคือพี่ชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ายทหารคือถ้าไปอบรมในค่ายทหารคือพี่แบบโคตรเกลียดเลยตรงโคตรจะเกลียดเลย ถ้าไปอบรมในค่ายทหาร
ผมก็เกลียด
คือมันยังดีที่แบบว่ามันเหมือนกับเราไปปฏิบัติธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยว่าค่ายคุณธรรมอะไรเงี้ยปั่น
ค่ายคุณในค่ายทหาร
มันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันติดกับวัดด้วยไงอะไรเงี้ยคือมันติดกับวัดด้วยตรงนั้นอ่ะ มันติดกับวัดเราไปค่ายคุณธรรมกันแบบ
อืม
เป็นอะไรว่าแบบหลักสูตร อบรมหลักสูตรวิชาสังคมอะไรเงี้ยถ้าไม่ไปแกก็จะหักคะแนน อะไรประมาณนั้นคือพวกเราก็ไปกันหมดทุกคนแหละม.4 เพราะว่าห้องหนึ่งห้องสองเราก็ไปกันหมดทุกคน อะไรเงี้ย ก็คือ ไอเดียวไอปิ้งไอรักมาอยู่ห้องสองพี่ไอปอนอยู่ห้องหนึ่งก็ได้ไปด้วยกันไปเป็นแก๊งอะไรเงี้ยก็คือตอนเช้าปกติก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่า
อืม
ตอนเช้าเนี่ยพวกเราตื่น พวกเราเตรียมตัวแต่ว่าพอเข้าค่ายจริงๆเนี่ยคือเขาให้ไป ใครไปมันอะไรเงี้ยคือไม่ได้นัดกันแบบขึ้นรถโดยสาร แต่ว่าเราไปใกล้ๆกับวัดวัดหนึ่งเอ้ยมันเป็นเรียกมันจะเรียกวัดหรือเปล่าว่าแบบ มันใกล้ๆกับวัดแต่มันไม่ได้มีกำแพงกั้นอ่ะปั้นมันเหมือนเป็นป่าช้าอะไรเงี้ย
โอ้
มันเป็นเหมือน
อืม
พี่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า
เข้าใจ
มันใกล้กับตัววัดก็แล้วกันอะไรเงี้ยพวกเราก็ไปใครไปมันซึ่ง พี่ก็จะเป็นพวกประเภทที่ชอบชีวิตที่ฟรีสไตล์อะไรเงี้ยมันก็เลยพี่ค่อนข้างที่จะไปช้ากว่าเพื่อนนิดนึงก็ให้เพื่อนรอ
ที่
<laughs> เพื่อนจะชอบล้อพี่ประจำ
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือคนอื่นเขาไปกัน10 โมงใช่ไหมเขาแบบไม่ให้ที่จริงเขาไม่ให้เกิน9
อ๋อ
โมงแหละไปไม่ให้เกิน9 โมงแต่ว่า แล้วจะทำไมอะไรเงี้ย <laughs> คือก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรหรอกเพื่อนพี่ก็ไปกัน10 โมงคือสายสุดแล้วแต่พี่ไปแม่งเลย5 โมงครึ่ง <laughs> ไป5 โมงครึ่งเขาทำกิจกรรมจนจะกินข้าวเที่ยงกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็
เออ
เขาก็ไปทำความสะอาดแต่ว่าสีหน้าไอ้ปิ้งมันเริ่มดูไม่ดีคือพี่จะเล่าอย่างนี้ก่อนคือมันมีโรงเรียนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีเข้าค่ายคุณธรรมเป็น สามโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วคือพอดีว่าโรงเรียน มีโรงเรียนที่แฟนไอ้ปิ้งอยู่เขาก็มาด้วยเขาก็อยู่ม.4 เหมือนกัน เขาก็มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วไอ้ปิ้งมันก็ดูหน้าเสียๆอะไรเงี้ยคือพี่ ไม่เห็นแฟนมันนะพี่ไม่เห็นแฟนมัน ไม่เห็นแฟนมันมาคือพี่พยายามสังเกตแล้วอะตอนนั้นเป็นตอนบ่ายเขากำลังกวาดใบไม้กันอยู่อะไรเงี้ยคือแบบทำความสะอาดแล้วก็เตรียมตัวไปอบรมอะไรเงี้ยพี่ก็มองหาคือนักเรียนมันไม่ได้น้อยไงเพราะว่า มันมีแต่ม.4 แล้วแต่ม.4 แต่โรงเรียนมันไม่ได้เยอะ ก็มันก็พอสังเกตได้แต่พี่ก็จำหน้าแฟนปิ้งได้ว่าเป็นรูปลักษณะยังไงแต่ว่า คือวันพฤหัสวันนั้นเนี่ยวันพฤหัสตอนบ่ายไม่เห็น ก่อนจะเข้าอบรมในห้องแอร์เนี่ยเอ้ยไม่มันไม่ได้ใช่ห้องแอร์มันแค่เย็นเฉยๆมันแค่เป็นห้องที่มันเย็นเฉยๆอากาศมันดีเฉยๆบ่ายสองก่อนจะเข้าอบรมพี่สังเกตนะแบบพี่ยืนรอเพื่อนหน้าประตูพี่ก็เลยใช้โอกาสนั้นเนี่ยสังเกตเพื่อนพี่ด้วยว่าแบบ สังเกตเขาด้วยอะไรเงี้ยรอเพื่อนพี่แล้วก็รอเข้าไปพร้อมกันรอเข้าไปนั่งที่เดียวกันนั่งใกล้ๆกันจังหวะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการสังเกต ว่าเขาอยู่หรือเปล่าในตัวอะไรเงี้ยแฟนไอ้ปิ้งอ่ะก็พี่ก็ กวาดสายตาหาเขาคือไม่เจอ แล้วไอ้ปิ้งก็
ไม่เจอเลย
ทำหน้าเสียๆ ก็พี่ก็เลยพี่อยากจะถามมันแล้วตอนนั้นว่าแต่มันกับว่า ตอนนั้นพี่อยากจะถามมันแต่ว่าครูเร่ง พวกเราก็เลยไม่ได้ถามอะไรกันแล้วคนมันเยอะด้วยไงก็เลยโอเครีบเข้าไปแล้วก็เข้าไปฟังอะไรสักนิดสักหน่อยแล้วก็ นั่งสมาธิอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีช่วง5 โมงเย็น5 โมงเย็นที่เขาแบบ ปล่อยให้เราไปกางเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็รอกิจกรรมช่วงประมาณทุ่มหนึ่งก็คือมีเวลาพัก5 โมง6 โมงก็คือมีเวลาพัก2 ชั่วโมงเต็มๆตอนที่จะเข้ากิจกรรมอีกรอบหนึ่งในทุ่มหนึ่งจนถึง3 ทุ่มก็เลยพี่ก็เลย หาโอกาส ไปถามมันตอนพี่เดินไปห้องน้ำพอดีพี่ไปเห็นมันพี่เลยถามเอ้ยปิ้งปิ้งมึงเป็นไรวะทำไมมึงดูหน้าเศร้า มันก็แบบที่จริงมันก็ไม่อยากตอบพี่นะแต่ว่า พี่ก็แบบ พี่ตื้ออ่ะพี่แบบกวนตีนอ่ะง่ายๆคือกวนตีนมันก็แบบ
เออ
มันก็ไม่อยากตอบจริงๆมันก็ตอบประมาณว่าแบบ คล้ายๆกับว่าแฟนไม่คุยกับมันอะไรเงี้ย เออแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ถามนะว่าแบบแล้ว แฟนไม่ได้คุยกับมึงแล้วแฟนมึงอยู่ไหนอะไรเงี้ยพี่ก็ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือถึงแม้พี่จะเป็นคนที่กวนตีน แต่พี่ไม่เสือก <laughs> โอเคนะ เข้าใจตามนั้นพอกิจกรรมช่วงค่ำกางเต็นท์อะไรกันอะไรเงี้ยกางเต็นท์ปั๊บปกติแล้วไอ้ปิ้งมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีนะไอ้ปิ้งมันคนค่อนข้างอารมณ์ดี แต่ว่าวันนั้นมันดูเศร้า
เชื่อ
มันดูเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยป่ะมันดูเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยมันทำให้พี่นึกถึงแบบ นึกถึงคำที่ หมอดูเขาพูด อะไรเงี้ยนึกถึงคำที่หมอดูเขาพูด ว่าเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงวะอะไรเงี้ย คือที่พี่ไปเข้าค่ายเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มันไม่ได้อยู่แบบ ไอ้นี่มันไปอยู่แบบ เป็นเหมือนเป็นภูเขาอะไรเงี้ยเราขึ้นไปอยู่บนภูเขา มันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งมันก็ใกล้จะฤดูหนาวแล้วอะไรเงี้ยมันก็อากาศหนาวด้วยอากาศเย็นด้วยแถมมันอยู่บนภูมันก็อากาศเย็นด้วยอะไรเงี้ยก็เลย ต้องใส่เสื้อกันยาวด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเดินเข้าลึกเข้าไปในป่ามันก็จะมีผาหน้าผาด้วยเพราะว่ามันเป็นภูเขาอะไรเงี้ย พวกเราก็อบรมกัน เสร็จเกี่ยวกับวินัยแล้วก็เขาให้ดูวิดีโอสะท้อนสังคมแล้วช่างมันเถอะมันไม่สำคัญหรอกช่างมันเถอะลบมันออกไปซะ <laughs> ต่อมาก็เป็น สามทุ่มครึ่ง เขาก็ปล่อยเขาก็ให้ทุกคนเตรียมตัวเข้านอนอะไรเงี้ย ที่นั่นอ่ะมันดีมากคือไม่ต้องซื้อน้ำกินเลย แต่ว่าต้องเดินไปกินซึ่งคือพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบที่ที่เขาจัดให้เรานอน กับที่ที่ไปกรอกน้ำกับห้องน้ำนี่มันไกลกันแบบ <laughs> มันตรงกันข้ามเลยคือ
คนไกล
มันเป็นป่าเนาะ
ริ้วเลยใช่ไหม
มันเป็นป่าแค่100 เมตรมันก็ไกลแล้ว <laughs> พอนึกออกไหมแค่100 เมตรมันก็ไกลแล้วอ่ะสำหรับพวกเราอ่ะ <laughs> มันเป็นป่าข้างวัดอ่ะเหมือนป่าช้า แล้วแถมมันมืดด้วย <laughs> โอ้ยอะไรคือพอจะไปกันแต่ละทีเนี่ยมันต้องไปเป็นแก๊ง พี่ก็ พอดีว่า เมื่อเช้าพี่ซื้อน้ำไปกิน 2 ขวด อ่ะแล้ว พอดีว่ามีขวดที่จริงเขาแจกขวดแหละแต่ว่าเขาแจกเป็นขวดน้ำเล็กๆในถังกันอะไรเงี้ย ขวดน้ำเล็กๆในถังคือพอดีพี่เอามา2 ขวดเป็นขวดที่มันพอดี ขวดปกติที่เราซื้อกันขวดละ7 บาทขวดละ5 บาทอะไรเงี้ยมันพอดีอยู่แล้วพี่ก็เลยไม่ไปเอาพี่ก็เลยเอาขวดพี่นี่แหละแล้วก็ไปกรอกน้ำ แล้วก็กลับมา พวกนั้นมันก็นอนเล่นเกมกันไอ้ปิ้งก็เล่นเกมปกตินะ เล่นเกมกับเอเลียวไอ้ปิ้ง
อืม
กันปกตินี่แหละมันก็ไม่ได้แสดงอะไรมากแล้วคือแบบ มันขอระบายอย่างหนึ่งคือไอเลียวเนี่ยมันเป็นคนที่ ไม่เป็นเหี้ยเลย <laughs> ขอใช้คำนี้เลยคือเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้คือพี่วางขวดไว้เวลามันเหม่อๆมันพูดแบบเวลาสมมติว่ามันตายใช่ไหมมันเล่นเกมตายแล้วแบบโอ้ยกูเบื่อทีมอย่างนี้อย่างนี้มันหยิบน้ำพี่มาแดกแดกแดกเรื่อยๆกินคือกินจนหมดอ่ะปั้น
อือฮึ
<laughs> แล้วพี่ก็แบบ คือทีแรกพี่ก็คิดนะแบบเออไม่เป็นไร ก็มันก็ตั้ง2 ขวดเนาะเอาไปเอามาพวกนั้นมันก็ซัดของพี่หมดเลย พี่ก็เลยโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยว เพราะว่ายังไงพี่ก็กินแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็คงจะไม่หิว อะไรง่ายๆขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือพี่ก็กินไปเยอะแล้วอะไรเงี้ย แล้วพวกมันก็นอนกันประมาณสัก สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งพวกมันก็นอนกันแล้วแล้วเพราะเขาก็ครูเขาก็มาปิดไฟ แล้วแต่ใครจะนอนแต่ว่าคนส่วนมากเขาก็นอนกันแล้วเขาก็ไม่อยากรบกวนกันอะไรเงี้ยก็โอเคแหละเฮ้ยพรุ่งนี้เจอกันนะอะไรเงี้ยพรุ่งนี้กลับตอนเช้าเพราะว่าเป็น2 วัน 1 คืนอะไรเงี้ยตอนเช้าก็มีอบรมนิดหน่อยเพราะมันก็ รีบนอนกัน เพราะว่าอบรมมันก็แต่เช้าเนาะ 7:30 คิดดูดิ <coughs> แล้วทีเนี้ย พี่เนื่องจากอากาศมันเย็นบ้าน อากาศมันเย็น แล้ว มันเป็นสถานที่ที่ จะพูดยังไงดีวะ คือถึงแม้พี่จะปิดโทรศัพท์คืออาจจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนเลยก็ตาม อากาศมันเย็นและพี่กินน้ำเข้าไปเยอะ แล้วมันเรียกว่ามันตื่นสถานที่หรือเปล่าเราไปสถานที่ที่เราไม่เคยไปแล้วมันนอนไม่หลับอะไรเงี้ย คือหลับหลับตื่นตื่นแล้ว รู้สึกปวดเยี่ยวด้วยเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วมันทำให้ปวดเยี่ยวอะไรเงี้ย ก็เลย อยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วพอดีจะไปกรอกน้ำแล้วเห็นไอ้ปิ้งมันยืนอยู่หน้าประตู คือพี่ก็งงเอ้ามึงไม่นอนเหรอวะพี่คิดในใจครั้งแรก คือ พี่ก็คิดเนาะมึงไม่นอนเหรอวะคือมันเป็นสลัวสลัวปันเพราะว่า จะพูดยังไงดีกันมันไม่ใช่มันมืดมันมืดไปเลยแต่มันมีไฟอยู่ปันมันมีไฟ จากนอกห้องอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเป็นไฟถนนอ่ะ คือมันเป็นไฟถนนอะไรเงี้ย <coughs> พี่กางเต็นท์นะแต่ว่า เอาไปเอามาพวกเราก็ได้เข้ามานอนกันนี้อันนี้คือลืมเล่าเพราะว่าเอาไปเอามาแล้วก็เข้ามานอนกันใน มันเรียกโดมหรือมันเรียกสักอย่างนี่แหละมันพี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ก็ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมพวกเราต้อง
ใช่
เก็บเต็นท์แล้วเข้ามานอนข้างในคือไอ้ปิ้งมันยืนหน้าห้อง ไอ้ปิ้งมันยืนหน้าห้องแล้วลุกพี่ถือขวดน้ำแล้วก็ลุกไปลุกเดินไปหามัน พี่ก็ถามมันว่าเฮ้ยปิ้งมึงไม่นอนจริงเหรอวะเพื่อนมึงจะไปไหน มันก็แบบมันก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเท่าไหร่มันก็แบบ มันก็พูดประมาณว่ามันยังไม่อยากนอนอะไรเงี้ย พี่ก็เลยแบบ มันมืดอะตอนนั้นมันมืดพี่ก็ไม่ค่อยอยากไปคนเดียวเท่าไหร่เลยพี่ก็เลยชวนไอ้ปิ้งไป ไอ้ปิ้งมันก็บอกเออป่ะพอดีกูจะไปหาแฟนมันพอดีอะไรเงี้ยฮะ แฟนมึงนี่นะมึงนัดแฟนไว้เหรอมึงนัดแฟนไว้ตอนกลางดึกนี่เหรอ อะไรเงี้ยพี่ก็โอเคละ ไปด้วยกันนี่แหละพอดีว่ามันบอกว่าแฟนมัน ยืนอยู่ หลังต้นไม้ คือ มึงจะแอบกันทำไมวะพี่คิดในใจ <laughs> ในตอนนั้นคือมันจะมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ต้นไม้ใหญ่ๆต้นนึงอยู่แล้วมันก็สูงด้วยแล้วมันแทงน้ำกับห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นอะไรเงี้ยคือพี่ก็เดินไปนะ พี่ก็เดินไป พี่ก็พูดเล่นกับมันโอ้ยเหี้ยพวกมึงไม่กลัวผีกันเหรอวะสัตว์ <laughs> คือเอาตรงพวกพี่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยพี่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยก็เลยอำกันเล่นได้ปกติ พอเดินไปกรอกน้ำเดินไปกรอกน้ำปุ๊บไอ้ปิ้งมันบอกว่าเฮ้ยเพื่อนกูไปก่อนนะแฟนกูเรียกกูแล้วอะไรเงี้ยพี่มองไปทางต้นไม้ต้นคือเหมือน
เออ
มันก็เหมือนกับ มีคนยืนอยู่หลังต้นไม้จริงๆนั่นแหละแต่มันเห็นลางๆอ่ะมันถ้าไม่สังเกตก็คงไม่เห็นอะไรคือมันแบบ มัน จะพูดยังไงดีว่ามันลางๆจริงๆอ่ะมันมืดมากเลย <laughs> มันมืดมากเลย ถ้าไม่สังเกต
พี่คิดยังไงกับการพี่คิดยังไงกับการเดินเข้าไปหา
โอ้คือพี่ไม่เดินเข้าไปนะแต่ว่าไอ้ปิ้งมันบอกว่ามันจะไปหาแฟนมันอะไรเงี้ยไอ้ปิ้งมันก็บอกพี่นะ แล้วพี่ตอนพี่เดินพี่กำลังจะเดินกลับ พี่ก็ไปเข้าห้องน้ำด้วยแต่พี่กำลังจะเดินคือมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละมันก็ยืน อะไรไม่รู้แต่พี่ไม่ได้ยินเสียงมันคุยกันเลย <coughs> ก่อนแล้วตอนพี่จะเดินกลับ มันก็บอกเฮ้ยมึงกลับไปก่อนนะอะไรเงี้ย มึงกลับไปก่อน เดี๋ยวกูจะตามไปอะไรเงี้ย พี่ก็เลยโอเคก็เดินเข้าไปนอน แล้วก็คือ หลังจากเยี่ยวเสร็จ หลังจากกินน้ำก่อนนอนเสร็จ พี่หลับไปเลย หลับไปแบบ โอ้หลับสบายมากเลยมัน เป็นคืนที่อากาศมันเย็นด้วยไงแล้วผ้าห่มมันเริ่มทำงานผ้าห่มผืนใหญ่ๆมันเริ่มทำงานมันเริ่มทำความอุ่นอะไรเงี้ยแล้วมัน โอ้เป็นคืนที่หลับสบายจริงๆคือพี่ไม่ฝันคือแสดงว่ามันหลับลึกมากไม่ฝันไม่อะไรเลยปัน ตื่นเช้าขึ้นมาทุกคนก็
หลับเป็นตายเลย
ทุกคนก็แบบคือทุกคนตื่นกันหมด ยกเว้นพี่พี่ตื่นช้ากว่าเพื่อนตอนนั้นทุกคนตื่นกันหมดแล้ว แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
มาปลุกพี่เฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วอะไรเงี้ย พี่ก็แบบ พี่ก็คนชิวๆเนาะพี่ก็แบบ แย่ของมึงมันแย่สำหรับกูหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยคือแบบ พี่ค่อนข้างประชดแบบเวลาที่แบบใครเจอเรื่องแย่ๆเอ้ยมึงเวอร์กันไปหรือเปล่าวะเฮ้ยอะไรเงี้ย พี่จะเป็นคน ประมาณนั้นพี่ก็เลยแบบ
ไอ้
เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกอะไรมาเล่ามาดิมึงก็เล่ามาดิเฮ้ยแย่แล้วภูมิมึงก็เล่ามาดิอะไรเงี้ยพี่ก็จะพูดประมาณนั้น คือ
อืม
เมื่อมึงเห็นไอ้ปิ้งไหมเมื่อคืนอ่ะ เอาก็เห็นทำไม มันไปกับมึงเหรอเอาก็ใช่ไง มันหายไปมันหายตัวไปอ่ะ เอา พี่ก็งงเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกมึงไปหาในห้องน้ำดูมึงไปหาดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดแบบมันก็พูดย้ำมาแล้วว่ารถมันก็ยังอยู่นะ รถมันยังอยู่แต่ตัวมันไม่อยู่คนครูทั้งครูทั้ง พระทั้งอะไรคือ นักเรียนคือช่วยกันหาก่อนจะอบรมเนี่ยตอนก่อนจะอบรม เขาทีเนี้ยเขาเลททีเนี้ยจาก 7:30 กลายเป็น 8:00 ยังตามหาเพื่อนไม่เจอ แล้วทีเนี้ยไอ้ปอนเพื่อนๆพี่เนี่ยก็บอกคือครูเขาก็สอบนะว่าเขาก็ถามเพื่อนๆพี่นะว่าแบบ มีใครเห็นไอ้ปิ้ง หรือเปล่าเมื่อคืนว่ามันไปไหนอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าพี่พวกพี่นี่ก็บอกว่าพี่เห็น แล้วครูเรียกพี่ไปสอบใหญ่เลยว่าแบบเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แล้วมันไปไหนมันทำอะไรอะไรเงี้ยคือโอ้โหคือเป็นเรื่องใหญ่มาก <laughs> คือเป็นเรื่องใหญ่มากใหญ่กว่าที่พี่คิดเยอะเลยแหละคือพี่ก็เอา
ใหญ่ครับเลย
เออ ก็เริ่มกังวลแล้วเฮ้ยเฮียพี่คิดในใจแล้วเฮียเพื่อนกูหายนี่หว่าแล้วเมื่อคืนมันไปไหนกันวะพี่ก็บอกว่ามันไปหาแฟน อะไรเงี้ยแฟนแล้วก็สอบกันใหญ่เลยว่าเอ้ยแฟนไอ้ปิ้งเนี่ย แฟนไอ้ปิ้งเป็นยังไงชื่ออะไรอะไรเงี้ยตาโรงเรียนหรือทำไมครูไม่เคยรู้จักคนไหน ไหนเป็นคนยังไงเอาเฟซมาดูหน่อยสิอะไรเงี้ย ก็ทักไป
เออ ครูแม่งขี้เสือกที่หาย
เออ ก็ทักไปนะทักไปหาเขาแต่เขาไม่ตอบทักไปหาเขาแต่เขาไม่ตอบเพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ว่างอะไรเงี้ย ไอ้ปิ้งหาย วันไอ้ปิ้งหายตัวไปแล้วหาไม่เจอ ก็เลยสอบสวนกันก็เลยเดินตามหา กัน หลังจากสอบสวนพี่ก็คือไม่ได้อะไรจากพี่เลย <laughs> คือ <laughs> จะพูดยังไงดีว่าแบบ คือ มาสอบ ปากคำเรียกพี่มาสอบปากคำเฉยๆแต่ก็ได้ข้อมูลไปแต่ก็ ไม่ได้อะไรอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วจนประมาณสัก 9:30 มัน 9:30 ไปเจอไอ้ปิ้ง นอนอยู่ใกล้ๆกับหน้าผาเลยปั้น คือมันเกือบจะตกหน้าผาแล้วอ่ะปั้นเขาบอกมานะเพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไง พี่ก็กำลัง ก็เดินตามหาเหมือนกันนะแต่ว่า เขาแบบเขาเรียกมารวมอะไรเงี้ย บอกว่าเจอไอ้ปิ้งแล้วแบบอยู่ในสภาพที่แบบอิดโรยอ่ะ เหมือนคนไม่ได้นอนนะปั้น ไม่ใช่มันไม่มีสตินะมันไม่ขาดสตินะแต่คือมันหมดแรงเฉยๆก็พยุงกันมา แล้วก็รอให้อากาศมันดีขึ้น รอให้อากาศมันดีขึ้นแล้วก็ถามมันว่า เกิดอะไรขึ้นปั้นเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น คือมันเล่าว่า มันอะ เดินไปหาแฟนมันอยู่หลังต้นไม้ แล้ว คืออย่างไรแล้วคือ มันบอกให้พี่เดินจังหวะที่พี่เดินออกจากห้องน้ำแล้วมันบอกให้พี่กลับไปก่อน พี่ก็เลยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเดินตามแฟนมันไปคือแฟนมันบอกว่า เดินตามมานี่หน่อยสิมีเรื่องอยากจะบอกอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วไอ้ปิ้งมันก็ไม่ได้อยากจะพูด เพราะว่า จะพูดยังไงดีวะคือมันบอกว่าแฟนมันช่วงกลางวันนะมันเห็นแฟนมัน อยู่หลังต้นไม้นั่นแหละมันบอกว่าแฟนมันอ่ะ มันบอกว่าแฟนมันไม่พูดกับมันอะไรเงี้ยมันก็เลยงอนมันก็เลยเหมือนกับงอนอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะพูดกับแฟนแต่ว่า ยังไงได้คือมันก็เป็นแฟนนะเนาะก็เป็นแฟนก็ต้องแบบ แฟนบอกให้เดินตามก็เลยเดินตามไปอะไรเงี้ย เอาไปเอามาคือ อยู่ดีภาพก็ตัดไปเลยอะไรเงี้ยอยู่ดีภาพก็ตัดไปเลยแล้วก็ภาพตัดมาตอนเช้าว่าครูกำลังเดินตามหามันอะไรเงี้ยแล้วก็เลย ก็เลยแบบเรียกแฟนไอ้ปิ้งมาหา ว่าแบบเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น สรุปก็คือเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกัน เพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันของแฟนไอ้ปิ้ง บอกว่า แฟนไอ้ปิ้งป่วย ไม่ได้มา อ้าวแล้วเมื่อคืนคือใครวะ <laughs> แล้วเมื่อคืนคือใครวะ <laughs> เขาก็เลยเรียกรวมอะไรเงี้ยวันนั้นคือเป็นวันที่แบบจะได้กลับตั้งแต่9 โมง8 โมง9 โมงเช้าแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลย ทางวัด เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ตรงนี้เนี่ย ต้นเนี่ย มันคือต้นตะเคียน
อ้าว
อ้าว
เอาแล้วไง
ต้นตะเคียน <laughs> ปรู้จักต้นตะเคียนไหมต้นตะเคียนที่มันแบบ
รู้พี่รู้รู้เป็นตำนานอยู่
แล้วคือมันเป็นต้นใหญ่ด้วยคือพี่ก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามันเป็นต้นตะเคียนอะเอาตรง คือพอคิดไปคิดมาไอ้เหี้ย ขนลุกอยู่นะเนี่ยอะไรเงี้ย คือ เขาบอกว่ามันมีตำนานคือหน้าผาตรงนี้เนี่ยมันเคยมีคน โดนแบบ เหมือนกับว่าโดนหลอกให้ไปตกหน้าผาตายอะไรเงี้ยเพราะว่าบนภูเนาะ มันจะมีหน้าผาอยู่อะไรเงี้ย <coughs> ซึ่ง แต่ว่าก็ไม่มีใครตายเพราะโดดหน้าผานะแต่ว่า ส่วนมากก็จะไปจบอยู่ที่ ขอบหน้าผาซะมากกว่าคือมันเป็นขอบหน้าผาที่ชันลงไปแต่มันไม่ได้ชันมากนะมันชันแบบ มันชันเป็นลาดชันลงไปอะไรเงี้ยพอจะวิ่งได้อยู่ ประมาณนั้น นั่นคือทั้งหมดที่พี่จะเล่าในวันนี้นะปัน